ในการ ซ่อมแซมครั้งใหญ่ในคราวนี้นะครับ เราต้องการหารายได้เพื่อที่จะมีเงินพอที่จะซ่อมแซมเพราะบัดนี้เนี่ย ตึกของเราเนี่ยเก่ามากแล้ว สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับตัวหลังคาของตึกเนี่ยจะเป็นรูปดอกผักบุ้งซึ่งมีอยู่ สิบเก้า ดอกนะครับบัดนี้เนี่ยสีหลุดหมดแล้วเพราะว่าตากแดดตากฝนทนมา สี่สิบ ปีแล้วเราก็ต้องการทนุบำรุงส่วนนั้นและก็ตรงพื้นผิวส่วนอาคารเนี่ยหลายแห่งนะฮะกระเทาะออกมาเราต้องไปฉาบปูนใหม่ทาสีใหม่นะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเอามาใช้ในการซ่อมแซมตึกทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่ทำซ่อมตัวตึกแล้วเราก็มีนโยบายอยากจะทำลิฟต์นะครับเพราะว่ามีผู้สูงอายุมาอ่านนมาซวันศุกร์และวันอื่นๆเยอะซึ่งการเดินขึ้นมาเนี่ยชั้นสองเนี่ยลำบากมากเพราะบันไดเนี่ยค่อนข้างชันเราก็มีแผนที่จะสร้างลิฟต์ นะครับในอนาคตก็เงินที่เหลือเนี่ยเราก็ไปรวบรวมเพื่อไปซื้อลิฟต์แล้วก็ตั้งลิฟต์ในที่นี้แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างครับที่ต้องทำนะครับก็ขอบคุณมากนะครับและก็หวังว่าจะได้รับการอนุเคราะห์จากเพื่อนๆมุสลิมทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อซ่อมแซม และปรับปรุงอาคารมัสยิด ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย สามารถบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย บัญชีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หมายเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เพราะเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ของท่านในวันนี้ คือเสบียงของท่านทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ค่ะ